สวัสดีค่ะ สวัสดี FC จ้า ลงหวยลาวให้เบิ่งค่ะ คืนนี้มันออกตัวนี้เนาะพี่น้อง คืนนี้มันออกตัวนี้ ที่17ที่17เด่น2กับ0เนาะ มันก็มา0อยู่ค่ะพี่น้อง มาแต่เด่นเนาะ30ก็เข่าของเพิ่นนี่ค่ะ ของเพิ่นเพิ่นเน้นล่างก็เข่า30นี่ อันนี้45อันนี้34 45เนาะ อันนี้ก็7แต่ว่าเพิ่นจับใส่บ่ถือค่ะ73 73อันนี้ก็72 32ของเพิ่นก็เข่าแต่ตัวนี้พี่น้องตัวนี้นี่บ่เข่าเด้อ30มันมีแต่20 54 74บ่มีจ้ะ งวดนี้ลงไว้ให้แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เด้ค่ะพี่น้อง ลงไว้ให้แล้ว หวยลาววันที่20เด้อพี่น้องเด้อ ปากกาเมกีนี่ก็อยากใส่อยู่ดอกพี่น้องเห็นว่ามันเขียนง่ายเขียนดีแต่ว่ามันมักสอดไหมเด้ เมกีมันจะสอดคันปากกานี่บ่สอดเด้พี่น้องสีแดงก็บ่สอดสีน้ำเงินก็บ่สอดเด้ แต่คิ้วอ่ะกินแห้งพร้อมอันนี้นี่บ่คิ้วเด้บ่ถือกินอันนี้ถือกินเปิดขึ้นถือกินเลย หวยลาวที่20เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเขียนดีเนาะใส่ขางไงก็ได้ใส่ขางน้อยก็ได้3ตัวตรงเด้อพี่น้อง งวดที่แล้วมันเข่า74 74แต่ว่าตัว3บ่มามันเป็น90พี่น้องก็เลยปรับใหม่ มันเป็น470 470กับ79พี่น้องปรับมาใส่ใหม่ให้มันเป็น473แล้วเด้อสูตรนี่นะ ปรับใส่แล้วหลักร้อยกับหลักสิบมาอยู่แต่หลักหน่วยหันบ่มาเขาก็เลยปรับใส่พี่น้องปรับใส่ให้มันตรง ให้มันตรงแล้วเขาก็มาลงสูตรเขาก็มาลงอันนั้นงวดหน้า ก็เลยมาจับ3ตัวให้แล้วก็ดึงท้ายออกมาคือกันเด้อพี่น้องเด้อสูตรที่เคยถือเคยเข่านั่นแหละพี่น้อง เอากันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรถเด้อ FC เอ้ย เดี๋ยวมื้อ หวยใหญ่จะออกเด้อพี่น้องเด้อจะลงให้อีกเทื่อนึงเด้อแม่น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  ใบที่เขียนสิไปซื้อนั่นแหละพี่น้องเสือมาลงให้เบิ่ง คือเบิ่งยานี่แหละลง0990 0880อีหยัง14ก็มี34 45 180 190มันเข้าอยู่เลยพี่น้องคันเฮ็ดซับโอ้ย เข้าแต่บ่ได้ลงให้พี่น้องเนาะลงไอ้สูตรหนึ่งอีกเป็น2ตัว เว้าเรื่องเลขใหญ่วะ อันนี้เฮามาเอาเลขลาวกันมื้อวันที่20พี่น้องวันจันทร์เด้อ จันทร์ที่20บ้านได้ใส่อันนั่นมาโอ้ใส่ละ ดิ ลาวพัฒนาหวยลาวพัฒนา ที่20พฤศจิกายน66พี่น้อง3ตัวตรง3ตัวตรง2ตัวบนเดียวกันเด้อ6ชุดกับ4ชุด6ชุด4ชุด นี่ละพี่น้องเบิ่งเอาเลย แคปหน้าจอเด้อจ้า เห็นหุ่งอยู่หรอกเนาะ ยับเคลื่อนง่ายมันแดดซองพี่น้องมันนะแดดซองเอามองนี่แจ้งสว่างสีลันดอนดี อ่ะ แคปหน้าจอหวยลาวที่20จ้า บ่ผิดหวังดอกพี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็กันไว้เนี่ยอย่าประมาทเนาะ กันไว้บนล่างน้ำเนี่ย มันจะเอาแต่บนก็ได้พี่น้องมันเข่าบนสูตรบนเด้อ บ่แน่ที่เรียกมันออกใกล้กันเนาะบนกับล่างเสื้อมันได้ทั้งบนทั้งล่าง ผู้ใดบ่เอา3ตัวเอาแต่2ตัวไปซื้อพี่น้อง ซื้อบน อยากซื้อล่างน้ำก็ซื้อ ซื้อแต่บนนั่นแหละไป ล่างกับล่างล่าง4ตัว บ้านผู้ใดเล่น6ตัวก็เล่นเป็นหยัง เฮาก็บ่รู้ว่าสิมาตัวใดเนาะเป็นเพียงแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทางช่องไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น ลงไว้เพื่อให้เป็นแนวทาง เดี๋ยวกำกับกันว่าลงวันที่เท่าไหร่ มื้อนี้วันที่นั่นนะ ลงวันที่18 19 20ลงวันที่เท่าไหร่มันก็รู้อยู่ในช่องอยู่ดอกพี่น้อง1วันที่ผ่านมา2วันที่ผ่านมาเพิ่นก็บอกเฮาอยู่ เฮาก็เบิ่งเอา ลงไว้วันที่20วันที่20หวยใหญ่พี่น้องหวยใหญ่พุ่นละ1 ธันวาโอ้ปลายปีนี่เนาะได้เงินกินปีใหม่บ่เนาะเฮานี่เนาะ ปลายปีแล้วพี่น้องปลายปี1 ธันวา ต้นปีของปีใหม่ แล้วก็มางวด16 ธันวาอีกบัดนี้ แล้วมางวดที่1 มกราปีหน้าอีกโอ้ เอ้ยบ่ได้กินมันปีใหม่ดอกเฮา หวยลาวเด้อจ้าพี่น้องหวยลาวแคปหน้าจอไว้เด้อ จบคลิปไว้แค่นี้ละจ้า เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางจ้า แนวทาง แนวทาง แนวทางหวยลาวพัฒนาจ้ะพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอจ้าจบคลิปไว้แค่นี้ละจ้าสวัสดีค่ะ